I love you.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ เราไม่ได้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศข้างนอกกันโอ้โหเยอะเลยครับ เต็มเลย นี่อะไร เลโก้น่ารักมากเลย โอ้น่ารักเยอะแยะเลย แปรอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นตะอันนี้เขาเก็บเห็ดหอมนะครับ หมนสดๆเลย ต่างเยอะแยะเลย เต็มเลย มากเลยโน่นนะครับ ลึกเข้าไปถึงโน่น แต่เราไม่ได้เข้าไป อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ แล้วก็ข้างบนไม่เป็นชั้นสาม โอ้โน่นครับยาวไปถึงโน่นนะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ มาเดินเซ็นทรัลลาดพร้าวกันนะครับ ตั้งแต่เขาทำใหม่ไม่เคยมาเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ มีของขายเยอะ คนเดินเยอะนะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวเพราะมันเป็นจุดเชื่อมต่อ รถ เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ รถ บี ที เอส รถไฟฟ้าครับ รถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟฟ้า แล้วก็มันอยู่ใกล้กับ มหาไอ้นี่ด้วยมอเกษตรเนาะ สวนจตุจักรมอชิดอะไรอย่างงี้เนาะ คนก็เลยเยอะ คนก็มาเดินเยอะ โอ้โห ดูดิ คนเดินเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้านะครับ เออ ห้างนี้คึกคักดีเนาะ นี่เหมือน บางห้างเขาจะเงียบกว่านี้นะ เนี่ย อันนี้คนเดินตลอด นะครับ เดินเล่นกันครับ นี่แล้วก็เป็นช็อปนะครับ ช็อปรองเท้า ช็อปกระเป๋า นะ แล้วฝั่งนี้นะครับ นี่มีหลายชั้นมากเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู นี่ ตรงนี้ เนี่ยครับ อันนี้เป็นข้างล่าง ข้างล่างมันก็จะเป็นบูธอาหารนะครับ ขายอาหาร แล้วก็มา อันนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่ง เนี่ย ชั้นหนึ่ง อันนี้เราอยู่ประมาณชั้นสองนะครับ ที่ลงมาจาก บี ที เอส อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ แล้วก็ข้างบนไม่เป็นชั้นสาม โอ้โน่นครับ ยาวไปถึงโน่นนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้นะครับ เดินไปทางนี้กัน ดูคึกคักมากเลยครับ คนเยอะแยะเลย นี่ก็เป็นช็อปเสื้อนะครับเสื้อผ้า ดูแบบ วิบวับวิบวับเดียว นี่ก็เป็นเสื้อผู้ชายนะแฟชั่นครับ แฟชั่นแล้วก็อันนี้เป็นโอ้กระเป๋า กระเป๋าสาวๆ ก็เด็กนักเรียนนักศึกษาก็เยอะนักท่องเที่ยวก็เยอะ โอ้มีเค้ก มีเค้กมีน้ำชากาแฟนะครับ โอ้อันนี้ครับ เป็นร้านเครื่องสำอางนะครับ นี่เยอะแยะเลย อ๋อข้างบนข้างบนนั้นมันน่าจะเป็นโซนไอทีนะครับเนี่ยมันมีบานาน่าเจมาแล้วก็ อะไรอ่ะ อืมอันนี้ก็เป็นขายเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าแล้วก็อันนี้จะเป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้า เนี่ย อืม คือคักดี อ๋อโซนนี้ก็จะเป็นโซนไอทีนะครับ พวกเกี่ยวกับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นช็อปเครื่องสำอางนะครับเนี่ยโอ้โหเยอะเลยครับ เต็มเลย มีครบมีครบ ก็คือกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เยอะเลยของผู้หญิง นี่เป็นช็อปเสื้อผ้า นี่อะไร เลโก้ อ๋อ เอออันนี้เยอะนะเลโก้ เนี่ยครับประมาณนี้ อันนี้อะไรอ่ะขนมปังมะพร้าวอ่อนนะครับ นี่พอคิวกันเลยน้องๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูซอยนี้กันนะครับอุ้ยตุ๊กตาน่ารักน่ารัก เนี่ย โอ้น่ารักมากเลย มีเป็นกระเป๋าด้วย โอ้น่ารักเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นงานไม้นะครับเนี่ยทำเป็นช้อนชากาแฟอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นตะหลิวเป็น มีเขียงก็มี นี่เป็นเขียงนะครับ ขนมจีบนะครับ มีขนมจีบ นี่มีชาใต้นะครับมีชาใต้ อันนี้ก็จะมีพิซซ่า พิซซ่าขนมปังชีส อันนี้สายไหมนะครับที่ว่าสายไหมทำกัน นะครับ อันนี้อะไรอันนี้เป็นไวน์ กาแฟสกัดเย็นอ๋อ อันนี้มีกล้วยปิ้ง กล้วยปิ้ง ก็อันนี้เป็น น้ำปั่นนะครับ นี่ก็จะเป็น ขนมขนมขนมนะครับ ปลาเส้นทอดกรอบ อันนี้ขนมต้มมะพร้าวก็มานะครับ ขนมต้มมะพร้าวน้ำหอม หอมมากเลยครับ อันนี้เขาเก็บเห็ดหอมนะครับ ทองม้วนสดใบเตย ม้วนสดๆเลย ก็อันนี้ขนมปัง ไส้ครีม นมสด อันนี้ตรงข้างในนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกแบรนด์ต่างๆนะครับ เนี่ย จะเป็นเครื่องสำอางนะครับ มีเครื่องสำอาง ของแบรนด์ต่างๆ แล้วก็พวกสกินแคร์อะไรอย่างนี้เนาะ เยอะมากเลยนะครับ เข้าไปข้างในนู่นอ่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศข้างนอกตรงนี้ดูนะครับ ทำสวยมากเลยนะ เออไฟมันวิบวับวิบวับแสงมันล่อตาดี สวยดี นี่ครับ แล้วก็มีแบรนด์ต่างๆเยอะแยะเลย เต็มเลย แล้วก็หางนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ ลิปตรงลิปสติกก็มี มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกนะครับอันนี้โหเยอะมากดูข้างใน ดู โห ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้ากันนะครับ ว่าข้างหน้ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเขาจะเป็นบูธขายของนะครับ Infinity เดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันนะครับไปดูทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอมเลยนะครับ โอ้อันนี้ช็อป โอ้อันนี้เขาทำสวย เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขายอาหารนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะครับว่ามีขายอะไรบ้างนะครับ โอ้อันนี้ไม่เคยมาเดินนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่มาเดินนะครับ โอ้โหข้างล่างนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยโอ้โห นู่นนะยาวไปถึงนู่นนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้โหของขายเยอะเลย เออ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกขายอาหารนะครับขายอาหารขายกับข้าวของกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราพาเดินดูตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยร้านนี้ก็จะเป็นขายน้ำนะครับน้ำส้ม ขนมปัง อันนี้ก็จะเป็นสับปะรดนะครับนี่ แล้วก็อันนี้มีทุเรียนนะครับ ทุเรียนแก่แล้วขีดละเจ็ดสิบบาท อันนี้เป็น ไส้กรอกนะครับไส้กรอกทอดแล้วก็ ข้าวโพดเทียนนะครับ อันนี้อ๋อมีอันนี้มีอันนี้ด้วยอะไรนะ เมี่ยงคำเมี่ยงคำ สุดถัดมานะครับร้านนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้นปลานะครับอันนี้ ยำลูกชิ้นปลา แล้วเขาทำสวยอ่ะจัดของสวยมากเลย ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับอันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง สวยมากเลย ส่วนร้านนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นของดองนะครับ มีมะม่วงดองนะครับ
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเดี๋ยวนี้ออกตา
อันนี้ก็จะเป็นปิ้งย่างนะครับ หมูทอด ไส้กรอกทอด แล้วก็ทางนี้นะครับทางนี้อันนี้อันนี้ก็จะเป็น ข้าวห่อหมกนะครับห่อหมกปิ้งย่างนะครับ แล้วก็ อันนี้อันนี้จะเป็นแหนมนะครับนี่ อันนี้เป็นไส้อั่วแล้วก็ นี่เป็นขนมจีนนะครับขนมจีน แกงเขียวหวาน โอ้โห สีสันสวยงามเลยครับดูน่ากินนะ นะครับ ร้อนๆเลย ถัดมาทางนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ซูชินะครับ กุ้งดอง แช่น้ำปลาแซลมอน นี่ก็เป็นซูชิ นี่มีร้าน ข้าวซอยข้าวคลุกกะปิ หมดแล้วครับ อันนี้เราก็ถ่ายดูเป็นบางส่วนนะครับแล้วก็มาทางนี้ครับ นี่ก็จะเป็นขาย เสื้อผ้านะครับแล้วก็เครื่องสำอางครับตรงนี้ เนี่ยมีน้ำหงน้ำหอมอย่างนี้เนาะ อันนี้เป็นโซนข้างล่างโซนชั้นใต้ดิน นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทางนี้กัน โอ้อันนี้เขามีขายเจลด้วย เจลเจาะ เจาะเจลใครอยาก เจาะก็ได้ อันนี้ก็เป็นรองเท้านะครับร้านรองเท้า โอ้มียาวเข้าไปถึงโน่นเลยนะครับเนี่ย เยอะมากเลย นี่ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ อันนี้ก็เป็นร้าน accessory นะครับ ดูครับ มีเยอะเลย สร้อยข้อมือสร้อยแขนแหวนกำไลต่างหู นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ เดี๋ยวเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ติดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปจะไปไหนเดี๋ยวติดตามกันไว้นะครับ